เดี๋ยวเรามี ไปรับรถอีกหนึ่งคันอีกแล้ว ซื้อรถอีกแล้ว ไปซื้อรถหนึ่งคัน เดี๋ยวเรากดตังค์ไปก่อน แสนสี่ สอง ถ้าจบราคานี้ได้ก็โอเค สี่ ไม่เสี่ยงมากรถพวกนี้ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
อะไรนะครับ
ใช่ใช่ลูกพี่ที่ขายรถกระบะหรือเปล่าครับ
อ่าใช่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 
โอเคครับอันผมกดเงินสดมา
อยากเห็นรถก่อนใช่ไหมเอาเลย
ถ้ามันลงเหมืองได้ก็โอเคครับ
อะไรนะ
ถ้ามันลงเอาไปทำงานเหมืองได้ก็โอเคครับผม
ได้ครับได้มันเป็นรถกระบะครับได้อยู่แล้วครับ
โอเคโอ้ยเท่เลยครับลูกพี่ โอเคครับลูกพี่แต่
ลองขับดูก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับผม โอเคแล้วแต่ไอ้ข้างหลังนี่มันไม่มีฝาปิดใช่ไหมครับลูกพี่
ต้องไปซ่อมครับต้องไปซ่อมก่อน
อ๋อโอเคโอเคครับลูกพี่
อ่าพอดียังไม่ได้ซ่อมครับเชิญเลยครับลองขับดู
ไม่เป็นไร โอเคครับ เอาเรื่องมันพี่ โอเค เรื่องเลยเดี๋ยวยาก โอเคครับเหลือคันเหลือคันนี้คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับลูกพี่
เป็นไงครับ ครับผมผมหมดแล้วที่เหลือต้องเอาไปใช้แล้วครับผม
โอเคครับโอเคคันนี้ก็ได้ครับ
สนใจไหมครับ
สนใจครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมโอนให้เลยไหมเดี๋ยวผมเก็บให้ก่อน
ได้ครับแต่ผมถอนเงินสดมาลูกพี่เอาเป็นเงินสดได้ไหมครับ
ได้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 ครับเลขบัญชีอะไรครับ
โอเคครับ หนึ่งครับผม
โอ้โห โทษนะครับ
อันนี้เงินสดครับลูกพี่
ครับผมเดี๋ยวผมโอนให้นะ
ได้ลูกพี่ลองนับดูก่อนนะครับ
ครับ เลขบัญชีหนึ่งนะ
ใช่ครับ ออกมาแล้วครับลูกพี่
เรียบร้อยครับขอให้เป็นวันที่ดีครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรบอกได้นะโทรมาได้เลย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับไว้เจอกันไว้เจอกัน
โอเค เดี๋ยวเราไหนรถล่ะ เลติน่า โอเค เท่เลยเลติน่า โอเค เดี๋ยวต้องจัดสภาพหน่อยซ่อมหน่อย เสร็จเรียบร้อยคันนี้ โอ้ยมีไฟหน้าด้วยเหรอ โอ้โหอย่างเท่ อย่างเท่ อย่างเท่ ยกสูงด้วย อย่างเท่เลย เท่ชะมัด เดี๋ยวไปดูดีกว่า มีของแต่งมีอะไรบ้าง หล่อๆเลยคันนี้ ภายใน ไม่มี น่าสมเนี่ยเท่เลย โอ้ของแต่งบึ้ม โอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย อันนี้คือการชนหน้านะ หล่อๆเลยการชนหน้า เท่ชะมัด นี่เลย วันนี้คือข้างหลัง นี่เท่ๆไปดิ ท่อ ที่ ท่อลั่นๆ สีหน่อย ดุดุ นี่ดูจริงๆจัดทรงประมาณนี้เลย คิ้วหน้า หน้าไฟเยอะไป เออ วูด นี่ เท่ๆว่ะ เท่ เกอร์ โอ้โหแค่มีสเกิร์ตดุเลยอ่ะ แถบสองแถบ โอ้โห อย่างเฟี้ยว นี่เดินป่าเท่ๆเลยอ่ะ เท่ เท่ นี่ เฮ้ย โหนี่เท่จริง ดูดิ มีจรวดด้วย อันนี้มีทหารเป็นอะไรด้วย เท่ ทะเบียน ใจ อันนี้คืออะไร โอ้ เราทำอย่างนี้ได้ด้วย อันนี้คืออย่างนี้ ติด ออก โอ้วันนี้เป็นโครเมียมข้างหลัง รอๆเลย โอ้โห เท่ชะมัด อะไร สเกิร์ตเหรอ โอ้ โอ้เกิร์ตตรงนี้ นี่เลย ทรงนี้เลย เท่เลยอ่ะ แล้วก็ ล้อ เอาเรื่องจัด ล้อใหญ่เลยอ่ะ ล้ออย่างนี้ สีล้อซิ่งซิ่งหน่อย โอ้โห เต็มระบบ นี่นะ เดี๋ยวชงรถประมาณนี้นะ โอ้โห เท่เลยอ่ะ สี สี สีดำ สีดำก็ดุ ดุจริงๆ แต่มันเท่จริง ลายเท่จริง เท่เลยอ่ะคันนี้ โอเค คุ้ม เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย นี่เฟี้ยวเลยคันนี้ เท่เลยเดี๋ยวเก็บไปโพสต์ขาย คันนี้น่าจะทำกำไรได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สี่สิบกิโล โอเค ถือว่าได้มาราคาดีเลย โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็มีรับรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน แล้วเดี๋ยวเราต้องเอารถไปชงก่อนให้มันแบบ พร้อมขายอ่ะ ซ่อมทำสี ทำความสะอาดภายในนู่นนี่นั่นให้มันเรียบร้อยอ่ะแล้วเดี๋ยว ลงขายคันนี้น่าจะ เห็นเงินอยู่นิดนึงโอเค